สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิกี้ณัฐธิดา Official ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กิกี้สิพาพี่น้องนะคะ ไปชมบรรยากาศค่ะ เดินทางไปที่สำนักงานบัวริมบึงรุ่งลำเพลินค่ะ ที่บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะมื้อนี้กิกี้สิเดินทางไปถ่ายโปสเตอร์แล้วก็ประชุมร่วมนะคะอ่าวางแผนงานในฤดูกาลนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่บ้านแพงแล้วพี่น้องค่ะกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยนะคะ นี่ค่ะหมู่ที่ สิบสาม บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
พี่น้องเอ้ย
อ่ะเราไหม
กิกี้ปีนี้สอนมันเล่นตลกให้พี่น้ำเนี่ยเด้อ
เต้ เอ
เอามันเล่นตลกน้ำปีนี้น่ะ
อ สวัสดีค่ะ
เอามันหลับลูก
เอาพระเอก
ผู้หนึ่งปีนี้ขึ้นล้ำบ่อยไปนอนซื้อ
เอาพระเอกมาฝาก
ได้เลย บ่ให้นอนปีนี้ขึ้นล้ำใส่ชุดเพชร
มาอ้างกันรถตู้เด้อสนอก
ปีนี้ขึ้นล้ำอีหลีบอกกัน
ต้องออกล่ำได้ค่าโตน้ำกัน
เดี๋ยวพี่ถามลูกเป็นอย่างคือว่าแต่งสุดเป็ดขึ้นก็ได้ย่ามากก็ได้เงินสอยกันให้ย่านนายกติดเขา
เออ เออ เอา
เฮ้ยกี้
ครอบครัวหมอลำเนาะ
นาลามือ
กี้
บ่แม่
มานอนอยู่ซื่อ
บ่แม่เดี๋ยวนี้
ไม่กีกี้แต่งให้
อีกิกี่เป็นคนคุ้มว่ะ
รับมาเป็นขึ้นฟ้อนก็ได้ตัว
<laughs>
ใส่สุดเพชรขึ้นล่องขึ้นฟ้อนก็ได้ก็ได้ติปแล้ว
หาเงินด้วยกัน จะได้สองคน
เอออาดูตัวดูซึมซับดูตัวดูก็ได้แล้ว
บัดนี้สิพาพี่น้องนะคะ มาชมปลาร้าบองตราเลียบองนัวของพระเอกทิมศิรวัตรค่ะ ไปชมค่ะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บค่ะ
นัว
เลียบองนัว
ได้กินแล้วมันยังไม่แต่ประกาศ สาวกีได้กินแล้ว
ว่าเด้อพระเอกกินนะพี่น้องเบิ่งค่ะ
แล้วครับ
เยอะ
ตัวนางเอกไม่ฮะแน่ผ่อนตลกพร้อม
แต่นางเอกไหมเนี่ยนางเอกไหม
อ่าสวนสมุนไพร
ไอ้ตลกเตะ อืมแซ่บครับพี่น้องค่ะ
พักเบิ้งชิมชิมผัก
พักล่างไหมเนี่ย
ฮะ
ชิมผักกีกีเอามาฝาก
อันล่างแล้วแต่ว่าล่างอีกนะตอนล่างตอนเก็บ
แซ่บอะครับ
จ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเบิ่งกันโรงงานพระเอกก่อนนี่
สวยท้ายหลาย สาเหตุ
ไปได้แม่เอา
เจ้าของอันเจ้าของอันยัง
เอานี่ผู้รีวิว
เอาแม่สิเสียมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่จ้า
คุณแม่ออนอนงนะคะ เออ
อันนี้อันปลาแดกบอง
เพื่อนอะป้าด
ของพระเอกเพิ่นเด้อจ้าเด้อ
แซ่บบ่แม่
จะได้แม่รสชาติ
รสชาติเป็นไงครับ
แซ่บอีหลีตัวละจ้า
อืมนัว
แซ่บแห้งอืมเสียมครั้งแรกเด้อจ้านี่โอ้แซ่บแห้ง
อืม
คุณย่องขนาดบ่ด้อนี่เนาะ
ซื้อไปกินเด้อจ้าเด้อพระเอกพระเอกเฮ็ดเอง
ค่ะตามเองโคลกเองทุกอย่าง
กำลังบรรกำลังบรรจุเลยค่ะ
เออกำลังบรรจุ
ส่งออกไปสิสร้างก็สร้างเลยจ้าเด้อ
เดี๋ยวเรากลัวให้ติดอยู่
เดี๋ยวรอโลกเกลืออันนี้กระปุกก็เท่าไหร่ค่ะ
ยี่สิบบาทครับ
โอ้ยี่สิบบาท
ถูกถูก
เลิศนะจ๊ะ มาบัดนี้ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เข้าสู่การแต่งหน้าค่ะพี่น้องคะแต่งหน้าอ่ากำลังจะถ่ายโปสเตอร์ค่ะพี่น้องคะตอนนี้กำลังรองพื้นค่ะพี่น้องคะก็สิมีแม่ใหญ่เฒ่าค่ะคุณแม่หยวกค่ะผู้ก่อตั้งอ่าหมอลำบัวริมบึงรุ่งลำเพลินค่ะมาเว้าความเก่าความหลังให้ฟังค่ะว่าหั้นนี้พระเอกทีมก็เอาเค้กมาให้กินค่ะวันเกิดย้อนหลังพะนะค่ะเพิ่นว่าเออเอาก็รองพื้นเอาเอาเฮ็ดไปค่ะบัดนี้รองพื้นเกลี่ยไปให้มันเนียนค่ะพี่น้องคะบ่ได้แต่งหน้าโดน ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จอ่าบ่แม่นแต่งหน้าดอกพี่น้องคะรองพื้นหัวแต่แล้วค่ะบัดนี้กำลังสิลงตาลงหยัง เอาจั่งใดคือตัดภาพมาจั่งซี้บัดนี้ต่อไปก็สิเป็นกรีดอายไลเนอร์เด้อพี่น้องคะเขียนคิ้วเขียนหยังเรียบร้อยแล้วเออเอาถ่อพัดลมให้มันแห้งซะก่อนค่ะพี่น้องคะพัดไปพัดไปพัดมาเออเอาไปบัดนี้บัดนี้เฮ็ดหยังอีกเอากรีดอีกข้างหนึ่งค่ะพี่น้องคะกรีดลงไปบัดนี้กรีดยาวยาวลากไปคือหางว่าวค่ะพี่น้องคะปีนี้สังกัดบัวริมบึงค่ะพี่น้องคะฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนหน้าเวทีตลกสิออกมารูปแบบใดนั้นฝากพี่น้องอ่าช่วยติดตามกันตลอดไปค่ะ
เดี๋ยวเด้อแม่ขอยปัดขนคิ้วก่อน
ไม่ กำลังแต่งหน้านะคะพี่น้องคะเอออันนี้นางเอกพระเอกค่ะ
รักข้ามคลองไหมน้องเอิญ
ป๊าดนางเอกตลอดกาลค่ะคุณแม่จอยโสตายค่ะตอนนี้กำลัง
มันแม่จอยโสวัดแมันบ่
บ่แม่นแม่โสวัสดิ์นะคะนี่
มันแม่โสวัดแมันบ่
คุณแม่จอยโสตายค่ะ
คือตัววัด
เออมีโสวัสดิ์ก็เบิ่งแล้วก็เพลินของเราดีดีเดะ
แล้วบอกดี
อันนี้สวัสดีค่
หะ
สวัสดีครับ
ะ
ฮ่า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 นี่ครับ
ข่อยขึ้นเทิงข่อยได้บาป
ฮ่าฮ่านี่ครับ
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับ
พระเอกใหญ่คุณอาจารย์ศิริชัยทัพลือชาค่ะพี่น้องขา
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับ
เออ โอ้ยกำลังกำลังโป๊อยู่
ฮ่าเห่อเท่าใดครับ ฮีโฮครับ
อะไรก็แม่
เห่อเท่าใดครับฮีโฮออก
เออ ขายดีอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แม่ขึ้นหน้าคือจั่งแม่พญาเฒ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ คือแม่พญาเฒ่า ตอนนี้นะคะ อ่า พระเอกทีมน้องเอิญเรานะคะกำลังจะเซตฉากแล้วพี่น้องค่ะ ถ่ายโปสเตอร์ พระเอกนี่เป็นฮอต เป็นหลายอย่างค่ะ เพิ่นสิเป็นหัวหน้านี่เป็น เป็นอิหยังคนหนึ่งก็ เออ คอนวอยก็เป็นนะคะพี่น้องค่ะ เออบ่ต้องจ้างไผค่ะบ่ต้องจ้างไผอยู่
ออร์แกไนเซอร์
อยู่นำเจ้าของอย่างเดียวค่ะ เออ เออ เข้าเองทุกอย่างค่ะ
เต็มเต็มเลยจ้ะ
เออ เอาแต่แดนเซอร์ นอกนั้น
เดี๋ยวเต้นเองความไปเนี่ย
ของเจ้าของเบิด
เต้นเองความไปเนี่ย
ว้าย ปีนี้อาจสิเซอร์ไพรส์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกทีมมันสิเต้นพะนะค่ะ
เต้นเองความ
อาจสิเต้นนะคะพี่น้องค่ะ รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บัวริมบึงลำเพลิน
เดี๋ยวเธอยิ่งมันมีกับเต้นยิ่งอีกนี่
เออเต้นยิงนะคะ เอาพี่น้อง
อ่าแล้วเต้นตัวนั้น
เออ เออ
ต้องเขาต้องเติมให้มันครบทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ เซอร์ไพรส์นะคะพี่น้องค่ะ เออ พระเอก พระเอกทีมเพิ่นว่าเพิ่นสิเต้นค่ะพี่น้องค่ะ รอชมคันบ่เต้นพี่น้องมาทวงในช่องกีกี้ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ
ได้เขาบอกว่าสี่แล้วบริษัทลาใจต้อง
อันนี้ เสร็จแล้วนะคะ พอสิริชัย ทัพลือชาค่ะพี่น้องค่ะ พู้น พู้น เออ ว้าย เซ็กซี่
เล็ก
<chuckles> เล็ก ๆ อะไรคะ ว้าย เขาสิแบนช่อง <chuckles> อันนี้พระเอกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อหยังค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว ชื่อหยังครูชัย ลูกครูชัยนี่
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ปิงปอง ปิงปองอะไรนะ
บองดา
ฮะ
ปิงปอง อนุชาจากไสค่ะ
อนุชา จากเรื่องแฝก
จังหวัดใดยังบ่รู้จัก
เรื่องเรื่องแฝกสารคามไหมครับอืมหนุ่มน้อยหน้ามนคนเริงแฝก
โอ้ติ
ปิงปองอนุชาครับ
อืม
ฝากเป็นลูกเป็นเต้าแน่
ค่ะ
อ่าตะกี้ก็เป็นพระเอกอยู่อ่ารถแห่
อืม ร้องรถแห่
บี เค แอล เนาะ บี เค แอล รถแห่ บี เค แอล บัดนี้ปีนี้ก็เลยอยากเปลี่ยนสไตล์อยากเปลี่ยนแนวเจ้าของมาเบิ่งว่าเออมาไปนำอ่าทีมลำเรื่องลำหมู่สิเป็นจั่งใดจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับ
เลิศ
ฝากเชียร์น้องปิงปองอนุชานำเด้อครับ
ค่ะ จ้า พี่น้องฝากเชียร์
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจักคนแหน่ปีนี้มาขึ้นใหม่สังกัดบัวริมบึงรุ่งลำเพลินจั่งใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวลูกผู้น้อยหอยผู้หลาไว้แหน่เด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะพระเอกน้อยครับ
<laughs> อันนี้ลูกอัน <laughs> อันนี้น้อยสุดนะคะนี่ <chuckles> พระเอกถ่ายเองนะครับพี่น้องขา
อืม
บ่ต้องจ้างยากค่ะ
อืม
สวยนะคะ อืม เออ ๆ สวยบักคัก อา ใส่ไก่เลิศ
เออเอาเออเออเออโอเคอืมถูกต้อง
คุณแม่เพ็ญนภากำลังจะถ่ายนะคะ สวยบักคัก ส่วน คุณแม่อรอนงค์ค่ะ พี่น้องสวยนะคะ สุดสมนะคะ หวาน หวานสวย ไปอีสัตว์ <chuckles> มาบัดนี้ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ฮอดฉากกีกี้กำลังจะถ่ายโปสเตอร์ค่ะ อันนี้เป็นหน้า อ่า เป็นหน้าตลกค่ะ เป็นหน้าที่สองค่ะพี่น้องคะ เอ่อ ถ่ายนะคะ เอ่อ พู้นน่ะเพิ่นก็แอกท่าว่าซั้นค่ะพี่น้องคะ พู้นง้างขาง้างหยัง เออ เฮ็ดตามตากล้องบอกนะคะพี่น้องคะ ฝากรอติดตามกันแล้วกันค่ะพี่น้องคะ ในฤดูกาลนี้นะคะว่าผลงานนะคะทางด้านหน้าเวทีของกีกี้ ณัฐธิดาสิเป็นจั่งใดนั้นนะคะ รอพี่น้องช่วยกันติดตามค่ะ สวัสดีครับพี่น้องขาตอนนี้ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะโปสเตอร์เด้อพี่น้องเด้ออ่าตอนนี้กำลังจะล้างหน้าครับพี่น้องคะจั่งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลก์กดแชร์กดติดตามค่ะเพจอ่าช่องกีกี้ณัฐธิดา Official แล้วก็เพจอ่ากีกี้ณัฐธิดาแฟนเพจเด้อพี่น้องคะปีนี้สังกัดบัวริมบึงรุ่งลำเพลินฝากพี่ฝากน้องนะคะสนับสนุนตลกสาวนะคะแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นว่าลูกในบ้านเป็นหลานในสวนพี่น้องแหน่เด้อค่ะเด้อเออฝากพี่ฝากน้องฝากเจ้าภาพหน้าใหม่หน้าเก่าสนใจเอิ้นหาบัวริมบึงรุ่งลำเพลินยังรับใช้พี่น้องคือเก่าค่ะนำการโดยพระเอกทิมธีรวัฒน์พี่น้องคะปีนี้นางเอกพระเอกแม่พญาพ่อพญามีแต่โตแน่นๆค่ะพี่น้องคะเออฝากพี่ฝากน้องช่วยติดตามสนับสนุนกันแล้วกันค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ